ครับ
ครับสำหรับข้อ 7 นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาค่า integrate root x ส่วนด้วย 1 บวกรากที่ 3 ของ root x นะครับ โดยการแทนค่าตัวแปรใหม่ครับ วิธีพิจารณาก็คือ integrate root x ส่วนด้วย 1 บวกรากที่ 3 ของ x นะครับ diff x ก็จะเท่ากับ integrate x กำลัง1ส่วน2นะครับ มาจาก root x นะครับ ก็จะกลายเป็น x กำลัง1ส่วน2ส่วนด้วย 1 บวก x กำลัง2ส่วน3นะครับ ก็จะมาจากตัวนี้ครับ diff x ครับ ก็จะเท่ากับ อันนี้ x กำลัง3ส่วน6ส่วนด้วย 1 บวก x กำลัง2ส่วน6นะครับ diff x ครับกำหนดให้ t เท่ากับ x กำลัง3ส่วน6ก็จะได้ว่า x เท่ากับ t กำลัง6พจน์ dx นะครับ เท่ากับ 6t กำลัง5 diff t นะครับ แล้วก็ x กำลัง3ส่วน6ก็จะเท่ากับ t กำลัง3พจน์ x กำลัง2ส่วน6ก็จะเท่ากับ t กำลัง2ครับ ดังนั้น integrate root x ส่วนด้วย 1 บวกกับรากที่ 3 ของ x นะครับ diff x ก็จะเท่ากับ integrate t กำลัง3ส่วนด้วย 1 บวก t กำลัง2คูณอยู่กับ 6t กำลัง5 diff t นะครับ แล้วก็จะมาจัดใหม่นะครับ จัดรูปนี้ใหม่เป็น 6 integrate t กำลัง8ส่วนด้วย 1 บวก t กำลัง2 diff t นะครับ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณานะครับ t กำลัง6ลบด้วย t กำลัง4บวกด้วย t กำลัง2ลบ1นะครับ ก็จะเท่ากับ 1 บวก t กำลัง2 root t กำลัง8หาออกมาก็จะเท่ากับลบ t กำลัง8บวก t กำลัง6ครับ ส่วนด้วย t กำลัง6ลบ t กำลัง6นะครับ ก็หาออกมาอีกก็จะเท่ากับลบ t กำลัง6ลบด้วย t กำลัง4ส่วนด้วย t กำลัง4นะครับ ก็จะหาออกมาต่อมาเรื่อยครับจะได้ตัวนี้ ดังนั้นนะครับ integrate root x ส่วนด้วย1บวก3 root x ก็ diff x นะครับก็จะเท่ากับ t integrate t กำลัง6ลบด้วย t กำลัง4บวก t กำลัง2ลบ1บวกด้วย1ส่วนด้วย t กำลัง2บวก1 diff t ครับ หาตัวนี้ออกมาก็เท่ากับ 6 ในวงเล็บนะครับ t กำลัง7ส่วนด้วย7 ลบด้วย t กำลัง5ส่วนด้วย5ลบด้วย t กำลัง3ส่วนด้วย3ลบด้วย t บวก arctan t บวก c ครับ อันนี้ก็คำตอบนะครับ6ในวงเล็บ1ส่วน7 x 7กำลัง7ส่วน6ลบด้วย1ส่วน5 x กำลัง5ส่วน6บวกด้วย2ส่วน3กำลัง x เศษ1ส่วน2ลบด้วย x กำลัง1ส่วน6บวกด้วย arctan x กำลัง1ส่วน6แล้วก็บวกด้วย c ครับขอบคุณครับ